กินครับนี่ ดูครับ มีปลาอะไร แบบนี้ นะครับ โอ้โห ชะโดครับ ครับ ชะโดนะครับ ไซส์ประมาณ โล โลกว่า กัดนี้นะครับเตะแก้คันนะครับสี สีเขียวนะครับ อันนี้มาลองคันใหญ่หน่อย นะครับดูไซส์มัน ตัวนี้ไม่เข้าปากนะครับ เข้าคาง นี่นะครับติดอยู่ที่คาง กับเตะแก้คันนะครับสีเขียวครับ ครับผม สุดยอดครับ ผลงาน